สิกินพริกพันตับก็สิบ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ย มันพันบ่ได้ ใส่ซ้อน ทำยังไง ไป มันมีอันนี้ไหมพี่น้อง มันขาวๆ นะ มันหยำยาก เอาไหม ลองไปเบิ่งก่อนเนาะ เอ๊ะ ตับก็คือสดแฮงพี่น้อง หวานแฮงจ้ะ ถึงคลิปอันนี้มันสิเป็นตาย้านเนาะพี่น้อง หนูก็ขอโทษขออภัยกับ หนูก็ขอบคุณคนที่เป็นห่วงนำเด้อจ้ะ คลิปนี้มันโหดร้ายเกินไป <laughs> หนูก็ต้องขอโทษนำเด้อจ้ะ อันพอดีเอฟซีเพิ่นขอมาแหม แล้วเบิ่งเพิ่นว่ากินตับตอนใหญ่ๆให้เบิ่งแหน่ หนูก็เลยจัดให้ซะจ้ะ อ่ะ หนูลอกหนังออกให้แล้ว ไปซั่นตั๊วพี่น้อง ว้าว ว้าย <laughs> ไปจ้ะ คำใหญ่ๆ ตาสวดๆไปโลด อ่ะ ดึงบ่ออกจ้ะพี่น้อง